สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วใน Tekken Profile ผมเต้ EndlessChannel รับหน้าที่บรรยายเช่นเดิม ตัวละครนี้ชนะโหวตในคลิปของ Last นะครับ lee chaolan นั่นเอง นอกจากนี้ประวัติและการกระทำของพี่แกยังซับซ้อนพอๆกันสรุปอินดี้มากๆครับ <laughs> เพื่อไม่เสียเวลาเนี่ยไปฟังที่มาที่ไปของเขาคนนี้กันเลยครับ ชื่อจริง lee chaolan สไตล์การต่อสู้คาราเต้สไตล์มิชิมะผสมกับศิลปะป้องกันตัวอื่นๆ สัญชาติญี่ปุ่น อายุ 25 ปีตอนเข้าร่วม tekken ครั้งที่ 1 อายุ 27 ปีตอนเข้าร่วม tekken ครั้งที่ 2 อายุ 48 ปีตอนเข้าร่วม tekken ครั้งที่ 4 5 และ 6 ลีเป็นลูกบุญธรรมที่เฮฮาชิรับมาอุปการะตั้งแต่เด็กนะครับ นอกจากนี้เขายังปรากฏตัวในฐานะนักสู้ที่ชื่อไวโอเลตด้วยเป็นบางโอกาส และอีกสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของลีก็คือการที่เขาชอบพูดคำว่ายอดเยี่ยมนั่นเอง เรื่องของลีเริ่มขึ้นตั้งแต่ก่อน tekken ครั้งที่ 1 นะครับ พ่อแม่ของลีตายจากไปตั้งแต่เขายังเด็ก ลีซึ่งเหลือตัวคนเดียวต้องใช้ชีวิตเอาตัวรอดไปวันๆข้างถนน เมื่อถูกผลักดันด้วยสภาพแวดล้อมที่จำเป็น ลีก็เรียนรู้ทักษะการเอาตัวรอดและการต่อสู้ข้างถนนอย่างรวดเร็วมากกว่าเด็กในวัยเดียวกัน คุณสมบัติเหล่านี้ได้ไปสะดุดตาเฮฮาชิเข้าเมื่อเขาเห็นลีต่อสู้กับเด็กหลายๆคนพร้อมๆกัน ตอนที่เขาไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศ ด้วยความประทับใจนั้นเฮฮาชิตัดสินใจรับอุปการะลี พาเขากลับมาที่ญี่ปุ่นและให้การศึกษากับลี โดยส่วนตัวแล้วเฮฮาชิไม่ได้มีความรู้สึกอะไรพิเศษกับลี เขาแค่ต้องการให้คาซึยะรู้สึกว่ามีคู่แข่ง เพื่อให้ลูกชายของตัวเองพยายามมากขึ้น เฮฮาชิส่งลีไปดูงานที่ Mishima Zaibatsu สาขาอเมริกา เพื่อศึกษาและช่วยงานเฮฮาชิในอนาคต ช่วงที่เฮฮาชิกำลังฝึกคาราเต้ให้กับคาซึยะอยู่ที่ญี่ปุ่น ลีก็ได้เรียนที่อเมริกาและมีเพื่อนสนิท2คน นั่นคือพอลฟินิกและมาแชลลอ เมื่อ tekken ครั้งที่ 1 เริ่มขึ้น ลีเข้าร่วมเพื่อสิทธิ์ในการครอบครอง Mishima Zaibatsu ต่อกันที่เนื้อเรื่องภาค 2 นะครับ ในทัวร์นาเมนต์ครั้งที่ 1 ลีและเฮฮาชิต่างพ่ายแพ้ต่อคาซึยะ หลังจากโยนพ่อแท้ๆของตัวเองลงจากหน้าผา คาซึยะบังคับให้ลีทำงานให้เขาในฐานะคนที่จัดการสารพัดปัญหาให้กับคาซึยะ ซึ่งเปรียบเสมือนทาสแรงงานของคาซึยะนั่นเอง ในภายหลังลีได้รับการติดต่อจากหวังจินเล่ยที่เตือนเขาเกี่ยวกับการกระทำของคาซึยะที่ชักจะหนักข้อขึ้นทุกวันในด้านความชั่วร้าย และต้องการให้ลีช่วยกู้คืนเกียรติยศให้ Mishima Zaibatsu แต่ลีกลับเลือกช่วยเหลือคาซึยะและทรยศต่อพ่อบุญธรรมของเขาเฮฮาชิ เมื่อคาซึยะเปิดทัวร์นาเมนต์ tekken ครั้งที่ 2 ขึ้น ลีก็เข้าร่วมเพื่อเผชิญหน้ากับพ่อและพี่น้องบุญธรรมของเขาเอง ระหว่างทัวร์นาเมนต์ลีได้ปะทะกับเฮฮาชิและพ่ายแพ้ไปอย่างง่ายดาย ตอนจบภาค 2 นะครับ มีการประกาศชื่อผู้ชนะ tekken ครั้งที่ 2 นั่นคือ lee chaolan ลีมองดูผลงานของเขาภายในห้องสำนักงานของ Mishima Zaibatsu ซึ่งบัดนี้กลายเป็นของเขาแล้ว โดยที่เฮฮาชิและคาซึยะล้วนถูกขังไว้ในห้องขัง ลียิ้มอย่างพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เนื้อเรื่องภาค 3 ลีจะไม่มีบทบาทอะไรนะครับ ฉะนั้นต่อกันที่เนื้อเรื่องภาค 4 เลย เมื่อ 20 ปีก่อนหลังจากที่เฮฮาชิกลายเป็นผู้ชนะ tekken ครั้งที่ 2 ลีถูกไล่ออกจาก Mishima Zaibatsu เพราะเขาทรยศต่อเฮฮาชิและให้ความช่วยเหลือคาซึยะในระหว่างทัวร์นาเมนต์ มีบางครั้งที่ลีคิดจะแก้แค้นเฮฮาชิ แต่เขาก็ตระหนักได้ว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะฆ่าคนแก่คนหนึ่งที่เหลือเวลาในชีวิตอยู่อีกไม่กี่ปี เมื่อคิดได้ดังนั้นลีได้หลบไปใช้ชีวิตที่แมนชั่นแห่งหนึ่งในหมู่เกาะบาฮามาสอย่างเงียบๆ วันหนึ่งลีพบว่ามีการขายหุ้นออกจากบริษัท G-Corp มากผิดปกติ สัญชาตญาณของลีบอกเขาว่าเรื่องนี้มีบางอย่างที่ไม่ปกติ ลีจัดการแฮ็กเข้าเครือข่ายของ G-Corp เพื่อดักฟังการสื่อสารภายใน และพบว่าไซบัตสึได้เข้าโจมตีสำนักงานและแลบการทดลองที่สำคัญของ G-Corp และได้ข่าวเพิ่มเติมว่าไซบัตสึกำลังจะประสบความสำเร็จในการสร้างสิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่ภายใน 1 ปีข้างหน้า ช่วงนั้นเองที่มีประกาศเปิด tekken ครั้งที่ 4 ขึ้น ลีรู้สึกตัวว่าห่างหายจากการต่อสู้ไปนาน ประกอบกับความแค้นต่อตระกูลมิชิมะที่ยังไม่จางหายไปไหนทำให้ลีตัดสินใจเข้าร่วม tekken ครั้งที่ 4 ในฐานะนักสู้ที่ชื่อไวโอเลตเขาย้อมผมใส่แว่นและแต่งตัวเป็นสีม่วง เพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริงของเขา ตอนจบของลีในภาค 4 นะครับลีที่เป็นผู้ชนะทัวร์นาเมนต์ได้ขึ้นไปพูดบนเวทีและประกาศเปิดตัวหุ่นยนต์สำหรับต่อสู้ชื่อ Combot แต่เนื่องจากพัฒนามาไม่สมบูรณ์ทำให้ Combot เข้าโจมตีลีในที่สุด เมื่อเวลาผ่านไปที่ห้องทำงานของลี เลขาส่วนตัวของลีได้เข้ามาบอกว่า Combot รุ่นต้นแบบเสร็จสมบูรณ์แล้ว และนำเอกสารเกี่ยวกับ Combot หมายเลข 2 วางลงบนโต๊ะทำงานของลี และรายงานต่อว่า Combot ได้ต่อสู้กับ heihachi ในแบบจำลอง และสามารถโจมตี heihachi ได้ 50 ครั้งในเวลา 10 วินาที และยังบอกว่า heihachi ก็ยังเป็นมนุษย์ ลีเผยยิ้มก่อนจะบอกว่ายอดเยี่ยมมาก ต่อกันที่เนื้อเรื่องภาค 5 นะครับ ลีปลอมตัวเข้ามาใน tekken ครั้งที่ 4 เพื่อโค่น heihachi ลง แต่ปรากฏว่าระหว่างทัวร์นาเมนต์ลีได้เจอกับคาซึยะ ซึ่งลีได้ข่าวว่าเขาตายไปแล้วตั้งแต่จบ tekken ครั้งที่ 2 ลีพ่ายแพ้ให้กับคาซึยะในทัวร์นาเมนต์ ต่อมาเมื่อ tekken ครั้งที่ 4 จบลง ลีได้ข่าวว่า heihachi ตายแล้ว เขาตัดสินใจจะเข้าควบคุมไซบัตสึแต่เขาช้ากว่าจินปาจิมิชิมะไป1ก้าวแต่ลีกลับเข้าใจผิดว่าคาซึยะเป็นคนเข้าควบคุมไซบัตสึในขณะนั้น 1 เดือนต่อมามีการประกาศเปิด tekken ครั้งที่ 5 ขึ้น ลีเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์เพื่อจะต่อสู้ล้างตากับคาซึยะ และหมายจะแย่งชิงกลุ่ม Mishima Zaibatsu ที่ควรจะเป็นของเขากลับมา ตอนจบภาค 5 ของลีนะครับ เมื่อชนะทัวร์นาเมนต์ลีกลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขที่แมนชั่นในบาฮามาส เขานอนอยู่บนเก้าอี้ข้างสระว่ายน้ำในขณะที่มีหญิงสาวคนหนึ่งคอยนวดขาให้ลี จากนั้นเขาส่งสัญญาณเรียกคนรับใช้เข้ามา ซึ่งก็คือ heihachi ในชุดกางเกงว่ายน้ำและติดโบสีดำที่คอ ลีสั่งบางอย่างให้ heihachi ไปจัดการ ก่อนที่ heihachi จะแอบสบถเมื่อหันหลังให้ลี ลีได้ยินคำสบถเลยหยิบรีโมทข้างตัวขึ้นมากดเพื่อขู่ heihachi โดยโบที่คอของ heihachi มีเสียงเหมือนสัญญาณที่กำลังจะระเบิด heihachi จึงรีบไปจัดการตามที่ลีสั่ง ก่อนที่ลีจะแอบขำและพูดขึ้นมาว่ายอดเยี่ยม ต่อกันที่เนื้อเรื่องภาค 6 นะครับ ลีเข้าร่วม tekken ครั้งที่ 5 เพื่อจะแก้แค้นคาซึยะ อย่างไรก็ตามคนที่ประกาศเปิดทัวร์นาเมนต์ครั้งที่ 5 ไม่ใช่คาซึยะ แต่เป็นจินปาจิมิชิมะ เมื่อลีทราบความจริงในเรื่องนี้ทำให้เขาหมดความสนใจที่จะเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ tekken และตัดสินใจกลับไปอยู่ที่แมนชั่นของเขาที่บาฮามัส หลังจากจบ tekken ครั้งที่ 5 ผู้ที่เข้าควบคุมไซบัตสึคือจินคาซามะ ซึ่งได้นำโลกเข้าสู่สภาวะสงคราม โดยมีบริษัท G-Corp และกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยเป็นผู้ต่อต้าน ลีสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก เพราะตอนนั้นเขาคือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของบริษัท G-Corp และมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดการเคลื่อนไหวภายในที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้โดยที่เขาไม่รู้ เมื่อลีเริ่มสืบความจริงของเรื่องนี้ เขาพบว่าผู้อยู่เบื้องหลังการกระทำนี้คือคาซุยะมิชิมะนั่นเอง เมื่อทราบความจริงลีได้ใช้สิทธิพิเศษในฐานะผู้ถือหุ้นของ G-Corp เพื่อเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์และหมายจะจัดการคาซุยะให้ได้ในครั้งนี้ ตอนจบภาค 6 นะครับ ลีกำลังออกรอบตีกอล์ฟซึ่งเป้าหมายของเขาไม่ใช่หลุม แต่เป็น heihachi kazuya และจิน ที่ถูกมัดติดกับประทัดขนาดยักษ์ ลีหวดวงสวิงจนลูกกอล์ฟไปตกใกล้ๆ heihachi heihachi หัวเราะร่วน แล้วตะโกนบอกว่านายตีพลาด แต่หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีลูกกอล์ฟก็ระเบิดจน heihachi หน้าถอดสี heihachi kazuya และจินตะโกนบอกให้ลีอย่าตีลูกกอล์ฟมา แต่ลีก็ไม่สนพร้อมทั้งเหวี่ยงวงสวิงเต็มที่ในลูกที่ 2 คราวนี้ลูกกอล์ฟระเบิดเข้าเป้าก่อนจะส่ง heihachi kazuya และจินที่ติดอยู่กับประทัดลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและระเบิดเป็นพลุสีสวยงาม แคดดี้ของลีตบมือชอบใจก่อนที่ลีจะพูดว่ายอดเยี่ยมแหมตีเป็นปังย่าเลยนะท่าน <laughs> ตอนจบของลีในภาค Tag Tournament 2 นะครับ ลีและผู้ช่วยของเขาลงจากรถลิมูซีน ผู้ช่วยของลีเริ่มอ่านกำหนดการทำงานในวันนี้ให้ลีฟัง ในขณะที่ทหารกองกำลัง tekken พยายามจะเข้าโจมตีลี แต่ส่วนใหญ่ก็ถูกลีจัดการภายในการโจมตีครั้งเดียว สุดท้ายลีและผู้ช่วยก็เดินเข้าไปในตึกสำนักงานได้ ลีพูดว่ายอดเยี่ยม โดยทิ้งร่างของทหารจากกองกำลัง tekken จำนวนมากที่นอนบาดเจ็บเอาไว้เบื้องหลัง ต่อกันที่ประวัติของไวโอเลตนะครับ ชื่อจริงไวโอเลตสไตล์การต่อสู้ ศิลปะป้องกันตัวโดยใช้พื้นฐานจิคุนโด สัญชาติไม่ระบุ อายุ 45 ปีตอนเข้าร่วม tekken ครั้งที่ 4 เรื่องอายุนี่ไม่ต้องงงนะครับ เพราะในประวัติของลีก็บอกไปแล้วว่าไวโอเลตเป็นตัวตนสมมุติของลี ดังนั้นจะโกงอายุในใบสมัครก็คงไม่แปลกเท่าไหร่ และไวโอเลตปรากฏตัวใน tekken ภาคที่ 4 และภาค Tag Tournament 2 เท่านั้นนะครับ เนื้อเรื่องของไวโอเลตในภาค 4 ไวโอเลตเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในบริษัทผลิตหุ่นยนต์รูปแบบมนุษย์ ในอดีตเขาเคยเป็นนักสู้ แต่ปัจจุบันถอนตัวมาใช้ชีวิตอย่างเงียบๆที่หมู่เกาะบาฮามาส ด้วยความเบื่อหน่ายเขาเลยเข้าร่วม tekken ครั้งที่ 4 แต่มีอีกเหตุผลที่สำคัญกว่านั้นคือไวโอเลตเชื่อว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนหุ่นยนต์รูปแบบมนุษย์ของเขาให้กลายเป็นสุดยอดอาวุธได้ เขาเชื่อว่าสักวันหุ่นยนต์จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้โดยปราศจากการถูกมนุษย์ควบคุม เพื่อการนั้นไวโอเลตเร่งสร้างหุ่นยนต์ต้นแบบเพื่อให้ทันเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ครั้งที่ 4 และถ้าทำได้นั่นจะเป็นการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ไปในตัว ตอนจบของไวโอเลตในภาค 4 จะใช้ตอนจบเดียวกับลีนะครับ ดังนั้นผมขอข้ามเลย มาที่ตอนจบภาค Tag Tournament 2 กันดีกว่าครับ heihachi kazuya และจินค่อยๆฟื้นขึ้นมาที่ห้องห้องหนึ่ง หลังจากนั้นมีเสียงไวโอเลตดังขึ้น บอกว่าขอต้อนรับสู่ห้องทดลองที่ชื่อ Violet System พวกเขาทั้ง 3 ได้รับเกียรติให้สู้กับหุ่นยนต์ Combot รุ่น DX heihachi หัวเราะก่อนจะถูก Combot อัดกระเด็น จากนั้นจินคาซุยะและ heihachi ก็ร่วมมือกันต่อสู้กับ Combot แต่ก็ไม่สามารถทำอะไร Combot ได้ จนจินเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นปีศาจและจัดการใช้เลเซอร์เป่าหัว Combot หายไปจนไม่เหลือซาก ไวโอเลตบ่นกับตัวเองว่าฉันยังไม่ได้ใส่โปรแกรมสำหรับต่อสู้ยีนปีศาจเลย น่าผิดหวังจริงๆ จากนั้นเขาก็สั่งให้ Combot ระเบิดตัวเองโดยที่ 3 พ่อลูกตระกูลมิชิมะอยู่ในรัศมีระเบิดด้วย เมื่อระเบิดเรียบร้อยแล้วไวโอเลตก็พูดว่ายอดเยี่ยม มากันที่ประวัติ Combot กันต่อเลยนะครับ ชื่อจริง Combot สไตล์การต่อสู้ลอกเลียนแบบ ชนิดสิ่งมีชีวิตหุ่นยนต์ Combot เป็นหุ่นยนต์สำหรับต่อสู้ที่ถูกสร้างขึ้นโดยไวโอเลตเพื่อใช้รับมือกับ heihachi Mishima โดยคุณสมบัติพิเศษของ Combot คือการเรียนรู้และจดจำรูปแบบการต่อสู้ของฝ่ายตรงข้าม เพื่อนำมาใช้งานนั่นเองครับ นอกจากนี้ถ้า Combot สามารถสร้างความลำบากให้heihachi ได้ โอกาสที่ลีจะขึ้นเป็นผู้บริหาร Mishima Zaibatsu ก็เยอะขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง แต่น่าเสียดายที่ Combot รุ่นต้นแบบมีปัญหาเกี่ยวกับระบบในตัวเองเยอะทำให้มันไม่สามารถใช้รูปแบบการต่อสู้ทั้งหมดที่เคยเจอได้ แต่จะใช้รูปแบบการต่อสู้ของคู่ต่อสู้ที่เคยเจอมาได้ทีละอย่างเท่านั้น ตอนจบของ Combot ภาค 4 นะครับ Combot กลายเป็นผู้ชนะใน tekken ครั้งที่ 4 ผู้ชมต่างโห่ร้องยินดีกับเขาด้วย จนกระทั่งลีปรากฏตัวขึ้น และบอกว่าดีมาก Combot เท่านี้ฉันก็ได้ทุกอย่างมาไว้ในกำมือ จากนั้นลีและ Combot ทำท่าจะเดินเข้ามากอดกัน แต่ในจังหวะสุดท้าย Combot ก็จัดการอัดลี ก่อนจะชูมือขึ้นอย่างผู้ชนะไปทางคนดู มาต่อกันที่ตอนจบภาค Tag Tournament 2 นะครับ Combot เดินไปรอบๆเมืองก่อนจะไปหยุดที่สุสานรถยนต์ Combot มองดูรถยนต์หลายคันถูกทุบ จนร่างของเขาค่อยๆ แยกออกจากกันและกลายเป็นเศษเหล็กหมดสภาพ สิ่งสุดท้ายที่ Combot เห็นก่อนที่ระบบจะหยุดทำงานคือ ภาพไวโอเลตที่ประคองเขาเอาไว้เงียบๆ จบแบบมีปรัชญาแอบแฝงนะครับเนี่ยเผื่อใครงงขออธิบายตามความเข้าใจของผมเองนะครับ คือ Combot มองดูรถที่ถูกทุบแล้วเปรียบเทียบกับตัวเองทำให้เขาเกิด error ครับ เพราะต่อให้เป็นเครื่องจักรแต่ก็มีวันหมดอายุการใช้งานเหมือนกัน บวกกับ Combot น่าจะเพิ่งผ่านการต่อสู้มาก่อนที่จะมาเดินในเมืองทำให้ระบบเสียหายมามากแล้ว จนสุดท้ายก็ตัดสินใจปิดระบบของตัวเองไปนั่นเองครับ ก็ตัวละคร Combot เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่ค่อยน่าประทับใจนะ ส่วนตัวผมก็ไม่เคยหยิบมาเล่นเลยนะ ตอนเล่นภาค 4 ก็ในอนาคตก็ไม่น่าจะมีแล้วมั้งยกเว้นว่าอาจจะไปโผล่แวบๆใน cutscene ของลีอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนการกระทำของลีตามเนื้อเรื่องเนี่ยตั้งแต่ภาค 1 ถึงภาค 5 ผมว่าไม่ค่อยมีผลอะไรนะครับ เพิ่งมามีผลตอนภาค 6 เนี่ย เพราะว่าลีเป็นคนช่วยซ่อมอลิซ่าให้ลาสนั่นเอง แล้วมันน่าจะมีผลต่อเนื่องไปจนถึงภาค 7 เลยครับ ก็ไว้รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง กติกาการโหวตเหมือนเดิมนะครับ ให้เวลาอ่าน 5 4 3 2 1 หมดเวลาแล้ว จบไปแล้วนะครับสำหรับที่มาที่ไปของ Lee Violet และ Combot หวังว่าจะถูกใจกันนะครับ เช่นเคยชอบกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปถัดไปลาก่อย